ในขณะนี้เขาคิดว่าเขาได้ทำสัญญาชั่วคราวกับหนูสายฟ้าและเมื่อคิด เขาก็รู้สึกได้ทันทีว่ามีอะไรบางอย่างที่คลุมเครือครอบคลุมจิตสำนึกของเขา จิตสำนึกนี้สามารถถ่ายทอดอารมณ์และความคิดที่อ่อนแอ กลัว วิตกกังวล หลบหนี นี่คือความคิดของหนูสายฟ้า นี่คือพลังของสัญญาอสูรดวงดาวใช่ไหม ไม่น่าแปลกใจที่อสูรดวงดาวและเจ้าของจะมีความคิดเดียวกัน มันคงยากที่จะอธิบายหากไม่ได้ลอง ดวงตาของซูผิงเป็นประกาย พลังของสัญญานี้ครั้งหนึ่งเคยเป็นความฝันของเจ้าของร่างเดิมและยังเป็นดาบที่แบ่งคนธรรมดาออกจากนักรบอสูรดวงดาว จีด ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องของหนูสายฟ้าก็ดังมาจากป่าที่ห่างไกล ซูผิงตกใจและรีบวิ่งไป มีรากหญ้าขนาดใหญ่ที่ความสูง7หรือ8เมตร หนูสายฟ้าดิ้นไปทั่วฟันของมันแยกขู่สู้กับหนอนยักษ์ หนอนยักษ์ตัวนี้มีความยาว2เมตรปกคลุมไปด้วยสีเขียวและมีลวดลายสีม่วง และรังสีของไฟฟ้าก็กระจายออกมาเป็นครั้งคราว มันคืออสูรสายฟ้า มันดูเหมือนหนอน ซูผิงมองไปที่แมลงยักษ์และนึกถึงหนอนผีเสื้อ แต่น่ากลัวกว่าหนอนผีเสื้อหลายร้อยเท่า ให้ตายเถอะคราวนี้ แกจะไม่ถูกหนอนตัวนี้กลืนลงไปหรือ ซูผิงเริ่มมึนงง เมื่อเขาเห็นปากของหนอนยักษ์เต็มไปด้วยฟัน แต่ถ้าติดอยู่ในหนอนยักษ์ตัวนี้ก็ตายดีกว่า เขาถึงกับอยากฆ่าตัวตายทันที แต่หากเขาฆ่าตัวตาย เขาจะถูกสุ่มส่งไปตำแหน่งอื่น และมีอีกเรื่อง ดูเหมือนจะไม่มีอาวุธมีคมอยู่รอบๆ ซูผิงมองไปรอบๆและพบก้อนหินบนพื้น ทุบตัวเองจนตาย เขาต้องใช้พลังเขาแค่ไหนเพื่อทุบตัวเองให้ตายทีเดียว จะเป็นอย่างไรถ้าฉันไม่ตายแต่กึ่งตาย คำถามนี้เหมือนปรัชญาที่ลึกซึ้งล้อมรอบจิตใจของซูผิง จี๊ดจี๊ด ในขณะที่ซูผิงยังคงคิดว่าควรจะใช้มุมไหนในการฆ่าตัวตาย จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องอย่างรุนแรง เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมามอง หนูสายฟ้ากำลังจะตาย แมลงยักษ์จับมันและเจาะท้องอ่อนๆของหนูสายฟ้า เลือดไหลไปทั่ว หนูสายฟ้าตายไปหลังดิ้นรนเล็กน้อย ซูผิงหน้าขาวซีด และรู้สึกโกรธ ต้องการที่จะชุบชีวิตอสูรในทันทีหรือไม่ระบบแจ้งเตือนดังขึ้นกะทันหัน ซูผิงสะดุ้ง เมื่อเห็นว่าร่างของหนูสายฟ้ากำลังจะถูกหนอนยักษ์ยัดเข้าปาก เขาก็ตะโกนคืนชีพ ทันทีที่สิ้นเสียง หนูสายฟ้าที่เพิ่งเข้าไปในปากของแมลงยักษ์ก็กลายเป็นแสงดวงน้อยๆและตกลงไปที่พื้นต่อหน้าแมลงยักษ์และรวมตัวกันอีกครั้งเป็นหนูสายฟ้า คลิก แมลงยักษ์กัดอากาศ เมื่อมองไปที่เหยื่อที่หายไปและกลับมามีชีวิตหนอนยักษ์ก็ตะลึง หนอนยักษ์ ซูผิงไม่คิดอธิบายต่อแมลง เนื่องจากหนูสายฟ้ากลับมามีชีวิตแล้ว ซูผิงจึงตะโกนโจมตี ผ่านพลังแห่งอารมณ์ผ่านสัญญา ความหมายในคำพูดของซูผิงถูกส่งไปหาหนูสายฟ้าทันที หนูสายฟ้าตัวแข็ง เพราะความกลัวก่อนหน้ายังอยู่ เสียงร้องของซูผิงทำให้มันตื่นขึ้นและสัญชาตญาณการเชื่อฟังเมื่อมันถูกเลี้ยงในบ้านก็กลับมา มันแทบจะพุ่งไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัว วื้อ หนูสายฟ้าเร่งความเร็วขึ้นและชนแมลงยักษ์ในครั้งเดียว บูม หนอนยักษ์ถูกกระแทกและเอนไปข้างหลังครึ่งหนึ่งแต่ก็หยุดอย่างแข็งกร้าว กรงเล็บของมันตอบสนองอย่างรวดเร็วคว้าหนูสายฟ้าไว้ในอ้อมแขนอย่างรวดเร็วและฉีกมันอย่างรุนแรง หนูสายฟ้าตายอีกแล้ว ต้องการที่จะชุบชีวิตอสูรในทันทีหรือไม่ ทันที ซูผิงไม่ได้คิดเรื่องนี้ เมื่อหนูสายฟ้าฟื้นคืนชีพอีกครั้งเขาก็สั่งโจมตีอีกครั้ง เนื่องจากเขาสามารถฟื้นคืนชีพได้อย่างไม่มีกำหนด ซูผิงจึงคิดทำให้หนอนยักษ์ตัวนี้ตายให้ได้ แม้ว่าช่องว่างระหว่างทั้งสองจะสูงมาก แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีทางเป็นไปได้ที่ แม้ว่าจะมีเพียง1 ใน 10,000 แต่เขาก็จะทำให้ได้ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ